อ่าไหนผีไม่เห็นมีผีเลยเจ้านายโมนี่วา
Pokémon SoulSilver เวอร์ชันณดินแดนแห่งไกลโพ้นแห่งโลก Pokemon ที่ห่างจากโลกมนุษย์มานานแสนนานเหลือเกิน และมีหนึ่งหนุ่มผู้หนึ่งที่ย้ายมาจากโลกมนุษย์มาอยู่ในโลกแห่ง Pokemon เพื่อแสวงหาสิ่งมีชีวิตที่มีนามว่านักล่าแห่งยุคโบราณนั่นเอง ทุกเช้ากลางวันเย็นเด็กหนุ่มผู้นี้ก็จะเปิดวิดีโอที่พ่อเขาได้บันทึกเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้เอาไว้ เพื่อให้เขามีกำลังใจในการค้นหามันในโลกแห่ง Pokemon ให้เจอจนได้ หลังจากที่เด็กหนุ่มคนนี้ดูคลิปของพ่อของเขาเสร็จแล้วเขามาจะลงมาขอร้องให้แม่ของเขานั้นเล่าเรื่องเกี่ยวกับพ่อของเขาที่มีสัตว์คู่หูคู่ใจอย่าง Pokemon ที่เรียกกันนามในโลกมนุษย์ว่าสัตว์นักล่าแห่งยุคโบราณนั่นเอง ออกเส้นยืดสายข้างนอกกันดีกว่า อืม อากาศแจ่มใสดีนี่
เจ้านายปี้เจ้านายปี้โอ้ย
โอ้ย
เจ้านายปี้เจ้านายปี้
โอ้ย นี่มัน Pokemon นี่นะของใครเนี่ย
เจ้านายปี้ปี้เจ้านายปี้เจ้านายปี้ปี้
เฮ้ย นี่ฉันอยู่นี่ย่ะ
อาเจ๊
มานี่มานี่
อาเจ้านายปี้เจ้านายปี
หวัดดี้จ้าแหม
เจ้านายปี้
หาตั้งนานแน่ปาปาไปเดินเล่นกันไป
ปี้
อยากมี Pokemon แบบนั้นจังบ้างเลยอะ แม่ครับ คนอื่นก็มี Pokemon แล้วอ่ะ ผมยังไม่มีเลยทำไมอ่ะ
ตอนนี้ลูกยังเด็กมากอยู่นะจ๊ะ เอาเป็นว่าปีหน้าเนี่ยลูกก็อายุที่สามารถครอบครอง Pokemon ได้แล้ว เดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาไปเล่น Pokemon เองนะจ๊ะ ไม่แน่อาจจะมี Pokemon ที่พ่อเคยเลี้ยงไว้ก็ได้นะลูก ลูกต้องตั้งใจเรียนก่อนนะ ลูกต้องสัญญากับแม่ก่อนนะจ๊ะ
สัญญาครับ ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อสิ่งที่ผมต้องการ ผมต้องเอาสิ่งนั้นมาให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะตั้งใจเรียน ผมจะค้นคว้าหาข้อมูลมันมาให้ได้ ผมจะสู้เพื่อแม่ สู้เพื่อแม่ แม่เวลาหมดสักก่อนนะครับ แม่กำลังซึ้งเลยกันเลยทีเดียวเลยนะฮะกับเด็กหนุ่มผู้นี้นะว่าเขาจะได้ Pokemon ที่เขาต้องการหรือไม่ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากรู้แล้วก็โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ